อันนี้สู้ๆนะเมย์สู้ๆไม่มีอะไรคะ
ไม่มีไม่มีอ่ะ ไม่ไม่มีแท็กซี่อ่ะ
อ่ะ daddy ไปเติม
ไม่มีแท็กซี่อ่ะ
อ่ะเป๊ปซี่หรือว่าจะเอาน้ำส้ม
โอ้แท็กซี่ไม่มีแท็กซี่ด้วยอ่ะ
เอาอีกเหรอเอาเป๊ปซี่อีกเหรอ เอาน้ำส้ม
ไม่มีแท็กซี่อ่ะ
น้ำส้มได้ไหม
ไม่ได้ไม่มีแท็กซี่ด้วย
หนูอยากกินอะไรคะ
ไม่มีแท็กซี่ด้วยอ่ะ
เป๊ปซี่หมดแล้ว
แจงกินหมดแล้วอ่ะ
อ๋อเต็งกินหมดแล้ว <laughs> ให้ daddy ไปเติมได้ไหมเติม เติมอีกไหมคะ
จ
เติมเป๊ปซี่ไหมคะ
Daddy, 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 Daddy.
เอาแล้ว
เอาใหม่วันทูที่
แต่กดใหม่นะ
มันต่อเนื่อง
Five four three two one go
อ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่สู้สู้ไม่สู้ตายไม่สู้สู้ ไม่สู้สู้ ไม่สู้สู้ไม่สู้ตายอย่ากินเยอะลูกเดี๋ยวปวดท้อง พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว